สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ เมื่อนี้สิพามาเบิง บรรยากาศขนข้าวเนาะค่ะ ขนข้าวใส่ลาน แดดแน่จักหน่อย บ่จักหน่อยละฮ้อนเติบ ผู้ขนกับขนเนาะค่ะ ผู้โยนขึ้นรถก็โยน ผู้จัดเทิงรถก็จัด อันนี้เขาเกี่ยวเนาะค่ะ บ่ได้เอารถเกี่ยวปีนี้ <laughs> เอาคนเกี่ยว เคลื่อนมานี่ ให้นี่ยักรอบแล้ว รอบนึง เมื่อยปะ
ก็ได้อยู่ครับ เรามีแห้งแล้วก็ นำตัวครับ
<laughs> นำตัว นี่ก็ขนกองไว้จั่งซี้ โยนต่อกันเนาะค่ะ วางหลายเที่ยก็หล่นหลายเที่ย
กูเอยังว่าอยู่ ไล่สดอีกแล้วเนาะ
<laughs>
เอ้ย ท่านร่องเอ้ย ท่านร่องเอ้ย
ขา
เออ ท่านเลขา
เต็มแล้วนะคะ รอบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เหยียบฟันเขา
อ๋อ ลืมเนี่ย
เหยียบฟันเขา เหยียบฟันเขา เต็มเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเอา ไปไว้ลาน ส่วนผู้บ่ได้ไปนำกะ ขนเป็นกองเป็นกองไว้เนาะค่ะ เพื่อสะดวกต่อยามมาเอารอบต่อไป โอ้ แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนแฮง มันหล่นจั่งซี้ก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ห้องหนึ่งเม็ดหนึ่งกับเขา พ่อกับแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ผู้เฒ่าว่าไว้ ไปละ ทีมงานเอาไปลงลานเนาะค่ะ อันนี้ทีมงานขนกองไว้ ขนไว้เป็นกอง เขางามเลยค่ะพี่น้อง มันเป็นไง เพื่อสิโยนใส่รถสีบ่สลบซะบ่
มัดปากเสี้ยน
มัดปราบเสี้ยนคักแน่ โอ้ยส่งก็ได้ แถวนี้ก็ยังเต็มอยู่ตัวนี้ โอ้ยงามคักพี่น้องเลย สวนเด้ ว่าข้างหลัง มันเด้อปีนี้ สูงมาคัก นี่เห็นเมฟเอ็ดเลดเด้
เอาไปรถเอาไปรถ
บ่ย่านแหม สูงมาคักเลยแหม
เอาไปเลยครับเอาไปเลย
โอ้ รอบนี้ยัดคักเนาะค่ะพี่น้องคุณ <laughs> ว่าเป็นขี้สร้าง ยังสิยัดเอาอีกเยอะให้มันเบิดกล่องสุดท้าย เอ้ยเงินหลาย เอายัด
โอ้แมนบ่นอบัด
เออมันสิเมฟเอสเลดมันสิได้
บ่อย่ามันเดียงนะ กะว่าจับตัวใดตัวหนึ่งเห็นบ่พอก็
พ่อถอด เอาอีกก็ได้ดอกจังมาเอาอีกก็ได้ดอก อุ้ยลุงนานี่ ยัดคักยัดขาด ไปได้บ่ <laughs> พอ
ไม่ยังไม่เอาเจียวนึง
ยังมาเอาอีก ลูกแค่ยังน้อยอยู่
ว้าวเดี๋ยวกลับมาเอาว่ากันเนี่ย
<laughs> คิดชิคิดชิคาปูชิโน่
นำคนมาเลย
ว้า สูงเติบอยู่เลยจะอยู่ลงท่าไหน
ได้แล้ววะ
รอบสุดท้ายค่ะรอบสุดท้ายแล้วมือนี่
เบ็ดกับ
อ้าวลุงกินน้ำนะคะสวยมากเลยค่ะตอนแรงๆกำลังสีเขานะคะ สวยงามมากค่ะ เอามันเป็นครึมๆฝนตกอยู่ใกล้ๆเฮานี่บ่เนี่ยอย่าฝ่ามาห้ำเขาเด้อค่ะ กำลังถ่ายสีเขาเนาะค่ะ นอนอยู่เงยหน้าขึ้นฟ้าโอ้ยสวยงามจริงๆปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ เริ่ม สีขาวนะคะสีขาวสีขาวหน้าเจ้าของมือเนี่ย เริ่มค่ำแน่หน่อยนะคะ เอา รอชมผลงานรถค่ะ สิได้จักสอบบัดนี้ <laughs> พี่น้องนะคะ ผลญาติพี่น้องมาซอย อันนี้ผู้คุมงาน <laughs> งานเป็นแผนกเนาะค่ะ ก็สิมีสองคนยกสอบมาไว้ <laughs> ค่ำเร็วเนาะค่ะ แป๊บเดียวมืดมืดมืด สิใช้เวลาโดนเติบอยู่ดอกค่ะ ในการสีเบิ่งแล้ว ย่านแม่นมืดอยู่ ค่ำทาง คนโยนหลายเนาะค่ะ บึบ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  ซอยกันคราวเดียว นี่แต่รถสีล่ะสิบ่ไหว <laughs> คนยัดคนเดียวสิบ่เมื่อยแอแลบ่เฮ้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมุมด้านนี้เนาะค่ะ บรรยากาศ ก่อนมันสิมืด เอาให้เบิ่งก่อน ใกล้แล้วล่ะเนาะค่ะ สีแต่ 5 โมงครึ่งเนาะค่ะ 5 โมงแลง ตอนนี้ก็น่าสิได้ 100 กว่าสอบแล้วล่ะค่ะ เมื่อยขนาด พี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง ใกล้เบิดแล้ว แต่ว่าเพิ่นกำลังเอามาอีกรถหนึ่งพุ้น เอาค่ะ กำลังขนมาอีกรถหนึ่ง อยากฮากได้เมื่อย
น้ำพักได้น้ำแรง เอาแบบชีวิตแรกมาได้เดี๋ยวไปไป
แรกมาแล้วเป็นบ่นี่ นะคะ ใกล้จบแล้ว ใกล้จบบริบูรณ์แล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็สิทุ่มหนึ่งแล้ว สีตั้งแต่ 5 โมงแลงนะคะ 5 โมงครึ่ง ถอยรถคันสุดท้ายมาใส่แล้ว ตอนสุดท้ายเนาะค่ะ เปใส่สาด อุ้มสาดขึ้นส่ง จบบริบูรณ์เนาะพี่น้อง เมื่อยแอแหละ เมื่อยแห้ง <laughs> ไงปางงาง <laughs> บรรยากาศนะคะยามแลง
ขึ้น30อะครับ
23ไม่ใช่เหรอ
30นี่ก็25เป็น30
ตายตกใจ
อันนี้อีก
<laughs> มันมายาย
มันละซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
จักสอบ
100 กว่าสอบ120 สอบ
120สอบ
กินซ้ำนี่ละปีนี้
อ้าวกินซ้ำนี่นะพี่
สมที่หรอก